สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว ไทบ้านนะครับ วันนี้บ่มีหยังไรนะครับมาหาหล่อทง อยู่โคราชโคราชบ้านเอง ไปเบิ่งไปเบิ่งป่า จะได้กะ รอชมนะครับ ตามพ่อใหญ่หน่อยไป นั่นแหละครับ คนนำทางครับ <coughs> สอบถามหนะครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้
ใคร
วันนี้มาทำอะไร
มาดูป้า
ที่ ใช้ดักไว้อยี่ไส ไอ้ยางนำไป วันนี้มากับผู้ว่าตะล่อนเป็กนะครับ เมื่อได้บ่ได้เป็กกะสั้นเมื่อนั้นแหละครับ
ไม่เห็น มีปลาพูดเลยวะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อุ๊ย ตัวกี่ตัว อืมมีอยู่วะนั่น เฮ้ยอู้
ออกแล้ว
ไป
อ่ะ
บ่ทันออก
ไม่เหลือแล้ว
อยู่ข้างในนั่นแหละ ครับสิได้บ่ครับ ซอยยางมาบ่ใกล้ จักสิหมานบ่ โอ้ ก็ได้พอได้ปนแรงอยู่นี่ โอ้ ใส่ป้า นี่ แต่เบิ่งได้ครับแต่เบิ่งได้ครับ
โอ้ยไปตัวเขาก็ดอ
ขี่มา ขับรถมาไปยังไกล ขับรถมาไปยังไกลครับแต่เบิ่งได้ครับผลงาน ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ เห็นป่ะครับปลาคอใหญ่ครับ โอ้
อร่อยวะ
มาไปยังไกลเดี๋ยวปลาตัวเดียวนี่นะ
เนี่ยจะกี่ครึ่งหลายตัวกูว่ามันออกมาได้ นี่โลกแบบมันออกมาแบบนี้ฮะ
โอ้ได้สามตัวได้ปนหนึ่งอยู่นี่ บอกหอยหลายแห่งบอกหอย นี่ครับเบิ่งไว้เลยครับคนพามาครับ โอ้ออกไปซะหน่อยออกไปซะหน่อย โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ถูกมาอย่างใหญ่
มึงครับถุงครับ <laughs> กาวาเต็มถุงนี่เลยได้ครับนี่ เต็มอยู่ครับเต็มแต่บักหอย
อืม
เออโอ้มันสลาดมันโดดเขาอี มันมีสามตัวแม่นบ่
โอ้
เออเนี่ย
ตัวจะข้างบ้าน
หน่อยเอาของผมหน่อยๆครับ
เอาหอย เอาหอยไปป่ะ ฮะ
ฮะ
หอยไป
หรือเอาหอยไปนำ เอาไปนั่งแก้อีกมันมีแต่หน่วยไงนี่
จับถุงเลย
ลงผลงานครับ บอกหอยอ่อยต่อย ใส่ติ ใส่ไว้อีกบ่
ไม่หอยปะ
เดี๋ยวเจ๊ ครับบอกหอยหลาย จักเน่าบ่เน่าเลยเนื้อเน่าก็มีเนื้อบ่เน่าก็มี ครับเฮากู้ขึ้นมาแล้วเฮาก็ใส่คืนนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็หายไปด้นเตือแม่ง สองเดือนละมั้งบ่ได้ลงคลิป แม่นบ่วะเออประมาณนั้นแหละ เอาใส่ไปคืนนะครับ
โอ้ยปลากระโดดเชือกถูกว่า
ฮะ
ไอ้ปลามันกระโดดเชือก ออกไหน
จักแล้ว
เอออยู่แค่นี้
โอ้ใส่ก็ใส่มันจมน้ำได้เถอะ
เฮ้ย
โอเคครับ ไปครับเราจะไปมึง <coughs> เอาหลอดไปใส่ สระที่สองของเราเลยครับ เพราะสระนี้เราเอา ผ้าเขียวมากันไว้แล้ว มันก็สิบ่บ่เข้าเนาะ เราจะไปเบิ่งอันที่สองเลยครับ ไป อันนี้
แหมมีตัวปีก
อืม
ติดไปเนี่ย
น้ำลงเลย
ไหลโผล่ ไม่มีฟักเหรอ
ความเทศปลูกไว้ คือสิบ่ได้กินดอกมีแต่ดอก เนี่ยมันใกล้ๆนะมีแต่ปลาบักขามเทศไปเลยเนี่ย
มันมีแต่ดอกที่เทมีฟักก็เองไม่ได้ฉีดยา
เอาให้เขาปลูกแบบ
ไม่ให้ดอกพันอย่างงาม
ธรรมชาติ
มันไม่เห็นติดฟักเหรอ
จากแล้ว เขาปลูกแบบธรรมชาติเนาะ บ่ต้องใส่ยาเขาก็บ่ได้กินนำ
เนี่ยพี่จะเราสอง สามต้นสี่ต้นแมงจังเด้อ ตัวตัวนี้นี่ไม่มีปลาพุดวะ
มีมันมีอยู่แล้วป้าพุ่นฝ่ายน้ำเต็มอยู่พุ่น
เอ้า
ปีบ่ได้เลียแล้วครับปีนี้
มันมีฟักที่ ใช่
หึกบกบ กบกระโดด โอเคครับ ฝ่าใส่ฝ่าใส่เร็วๆ ใส่ใส่ไปใส่ไป
คำเด็ดมันติดฟัก
ไปกลับบ้านเฮาบัดนี้ ถือถุงถือถุงถือถุงในสิถ่ายรูป
อืมไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาคอ
นี่นี่ไป กลับบ้านกลับบ้านวันนี้